สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่แปดอยู่นะคะแต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องการลบจำนวนนับสองจำนวน ที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือการลบจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ ตัวชี้วัดนะคะก็คือหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ ของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์นะคะ รหัสวิชาก็คือค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสี่นะคะ การลบจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ การลบจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักเราจะทำได้โดยเขียนจำนวนสองหลักในรูปกระจายนะคะแล้วก็นำจำนวนในหลักหน่วยมาลบกันก่อนนะคะแล้วก็จึงนำไปรวมกับจำนวนในหลักสิบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการหาผลลบนะคะวิธีที่หนึ่ง จะหาได้โดยเขียนจำนวนสองหลักในรูปกระจายแล้วก็หาผลลบนะคะ ก็ให้ประโยคสัญลักษณ์มาว่ายี่สิบหกลบด้วยห้าเท่ากับเท่าไรหรือช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะยี่สิบหกคือตัวตั้งห้าคือตัวลบ ยี่สิบหกลบด้วยห้าอ่าเราจะกระจายยี่สิบหกก่อนเลข มาดูวิธีที่สองกันนะคะลบในแนวตั้ง ประโยคสัญลักษณ์ก็คือยี่สิบหกลบด้วยห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะก็ประโยคสัญลักษณ์เดิมนะคะเราก็มาแยกเป็นหลักสิบหลักหน่วยแบบนี้นะคะเอาตัวตั้งไว้ก่อนตัวตั้งเลขสองคืออยู่ในหลักสิบเลขหกอยู่ในหลักหน่วยก็ตั้งแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเอาตัวลบก็คือห้ามาตั้งให้ตรงหลักหน่วย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือหกสิบห้าลบด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่หรือแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนะคะเอาเรามาเขียนหลักสิบหลักหน่วยแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวตั้งแยกเป็นหลักสิบหลักหน่วย ตัวตั้งหกสิบห้าก็คือหกอยู่ในหลักสิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วยแยกแบบนี้นะคะแล้วก็เอาตัวลบมาลบตัวลบตั้งให้ตรงหลักหน่วยตั้งให้ตรงแบบนี้อ่าเสร็จแล้วเราก็ หาวิธีลบค่ะก็คือเอาหลักหน่วย ตัวตั้งลบหลักหน่วยของตัวลบนะคะ อ่าก็จะได้ว่าห้าลบด้วยสามนับสามไม่ถึงห้า สามแล้วอะไรคะสี่ ห้าได้คำตอบเท่าไหร่คะอ่ะได้สองนั่นเองก็ใส่สองให้ตรงนะคะเสร็จแล้ว เอาหลักสิบตัวตั้งกับหลักสิบตัวลบมาลบกัน หลักสิบตัวลบมีไหมคะ ไม่มีก็แทนด้วยศูนย์นะคะ หกลบด้วยศูนย์ก็ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้หกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ บอกว่าเขียนผลลบ อ่า นักเรียนดูช่องแรกนะคะ ตัวตั้งคือ สี่สิบห้า ลบด้วยสามนะคะ การลบต้องลบที่หลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ หลักหน่วยตัวตั้งกับหลักหน่วยตัวลบนะคะ หลักหน่วยตัวตั้งก็คือห้า หลักหน่วยตัวลบก็คือสาม ห้าลบด้วยสามก็นับสามไปถึงห้า สามแล้วอะไรคะ สี่ ห้า ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ได้สอง นักเรียนก็ใส่สองแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาหลักสิบตัวตั้งลบกับหลักสิบ ตัวลบ หลักสิบตัวลบมีไหมคะ ไม่มีก็แทนศูนย์นะคะ สี่ลบด้วยศูนย์ก็ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้สี่นะคะ สี่สิบห้าลบด้วยสามก็ได้คำตอบเท่ากับสี่สิบสองนะคะ อ่า เสร็จแล้วเรามาดูอีกช่องหนึ่งค่ะ ตัวตั้งก็คือเจ็ดสิบแปดลบด้วยสองเราก็หลักหน่วยลบกันปกตินะคะ สองลบด้วยแปดได้เท่าไหร่คะ ก็คือนับสองให้ถึงแปด สองแล้วอะไรคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เท่าไหร่คะ ได้หกนะคะ ก็ใส่หกให้ตรงหลักหน่วยนี้ ต่อไปเอาหลักสิบลบกันค่ะ หลักสิบตัวลบมีไหมคะ ไม่มีก็แทนด้วยศูนย์นะคะ เจ็ดลบด้วยศูนย์ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ก็ได้เจ็ดนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างแล้วพอเข้าใจไหมคะ การลบเลขสองหลักกับเลขหนึ่งหลัก พอเข้าใจไหมคะ ถ้าพอเข้าใจแล้วนะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบ ให้ทำข้อหนึ่งถึงข้อแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ เหมือนตัวอย่างเลยนะคะ เขียนผลลบ นักเรียนดูข้อที่หนึ่งลูก ประโยคสัญลักษณ์เขาให้มาก็คือ สามสิบห้า ลบด้วยสอง เท่ากับเท่าไรหรือช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เราก็เอาตัวตั้งไปกระจายให้อยู่ในหลักสิบและหลักหน่วยแบบนี้นะคะ สามอยู่ในหลักสิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วย เสร็จแล้วเอาตัวลบไปวางที่หลักหน่วยให้ตรง นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วให้นำมาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะคะ นักเรียนทำถูกหมดทุกข้อไหมลูก ถ้าใครถูกหมดก็เก่งมากนะคะ ถ้าใครยังไม่ถูกหมด นักเรียนก็ฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะทำได้เองนะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye